สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชอบต้นไม้สีแดงป้าแมวพามาดูแล้วนะคะ วันนี้น้องเขาจัดโปรพิเศษนะคะท่านผู้ชม กระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ สวยๆทุกกระถางเลยค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ นี่นะคะ สวยๆค่ะ นี่นะคะ สวยๆเลยค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวป้าแมวพาดูเนาะร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องจัดโปรพิเศษนะคะ เนี่ยต้นนี้สวยมากป้าแมวก็ชอบจังเลยใบมันหงิกๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ในในสายตาป้าแมวนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะรีบมานะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาดูน้องๆเขาจะโละตู้ค่ะล้างตู้ใหม่หมดเนาะ นี่นะคะป้าแมวพาดูนี่นะ ป้าแมวยังไม่รู้ว่าเขาจะขายไหนบ้างแต่ทางนู้นนะเขาขายแน่นอนเนาะแต่ตรงนี้ยังไม่รู้พาท่านผู้ชมดูเนาะคือหมดตู้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นะคะป้าแมวพาดูเนาะเห็นไหมคะท่านผู้ชม ยิ่งอันนู้นยิ่งสวยเนาะนั่นน่ะสวยๆป้าแมวก็ไม่รู้ว่าเจ้าของจะขายเปล่าแต่เจ้าของบอกแล้วว่าโละหมดตู้ตรงนั้นนะคะเนี่ยเดี๋ยวป้าแมวก็พามาดูด้านนี้อีกเนาะ นี่นะคะ มีด้านนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เนี่ยสวยมาก
อันนี้ของของพี่หมวยใช่ไหม
แล้วก็มีกวนอิมนะคะ
รวม
ใช่ไหม
มีเพชรพันล้าน
รวมไว้ก็ได้แต่เขียนชื่อเขียนราคาไว้
สอบถามได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวป้าแมวพาดูนะคะ
อ๋อโอเค
พี่โตนั่นก่อน
นี่นะคะ มีอับสองสวรรค์ค่ะ นะเดี๋ยวถามราคาเขาได้นะคะ นี่นะคะป้าแมวก็ไม่รู้ราคา แต่พวกนี้ป้าแมวรู้ราคาแล้วค่ะ น้องเขาบอกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวจับให้ดูก่อนหนึ่งกอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่า นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ลายแบบนี้เป็นเขาเรียกแบบเหมือนลายไทยนะคะ เนี่ยค่ะ
ไม่เอาพี่โต
ราคาเท่ากันนะคะลายไทยนะคะ
อันนี้ไปเล็กเก็บไปเลยให้พี่โตเก็บบินให้เขา
นี่นะคะ ต้นเขาใหญ่โตมากแล้วค่ะ ลายไทย ถ้าท่านผู้ชมสนใจ ลูกไม้แดงๆสวยๆนะคะ รีบมานะคะเขามี พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีค่ะนี่น้องเขาปล่อยเพราะเขาจะ ล้างตู้ใหม่นะคะท่านผู้ชม ราคาร้อยห้าสิบบาทนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า จ้า สวัสดีค่ะ